ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางรายการด้วยครับ ครับผม
ครับหมอหมูครับอธิบายหน่อยครับหักดิบจากการอดเหล้าอาการลงแดงเป็นยังไงครับถึงขั้นเสียชีวิตครับ
ครับผม คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับคำว่าลงแดงเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับ ก็คือในกรณีแบบนี้เป็นลักษณะอาการเนื่องจากการขาดสุรา
ครับ
คือโดยปกติเนี่ยถ้าดื่มสุราอยู่ทุกวันนะครับ แล้วอยู่ๆมาลดการดื่มสุราแบบกระทันหันคำว่ากระทันหันคือว่าอยู่ๆหยุดดื่มไปเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ถ้าหลังจากหยุดดื่มไปเนี่ยไม่นานก็จะเริ่มมีอาการนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับเสียชีวิตในรายนี้เนี่ยตามข้อมูลนะครับ ที่ผมติดตามข่าว พบว่าตัวของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ทำการผ่าชันสูตรศพนะครับ
ครับ
จึงไม่ได้เป็นข้อสรุปอย่างชัดเจน เพียงแต่ว่ามีการรักษาพยาบาล แล้วคาดว่านะครับน่าจะเป็นลักษณะของการเสียชีวิตจากอาการลงแดงนี่แหละครับซึ่งอาการลงแดงเนี่ยสามารถทำให้เสียชีวิตได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยอาการลงแดงนะครับ ถ้าเป็นช่วงแรกๆเลยนะฮะพอเริ่มมีอาการเนี่ยนะครับในช่วงเจ็ดถึง ตั้งแต่เริ่มอาการแรกๆนะครับ จะเริ่มประมาณสักสามสี่ชั่วโมงจนถึงเจ็ดชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีอาการละจะมีอาการตัวสั่นมือสั่นหงุดหงิดคลื่นไส้อาเจียนนะครับพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะอาการเนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วงแรก ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอาการต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการอ่อนเพลียครั่นเนื้อครั่นตัวปวดศีรษะบางคนนี่คือกระสับกระส่ายนะครับ ความดันจะสูงขึ้น
ครับ
แล้วก็มีโอกาสชัก ไอ้ชักเนี่ยแหละครับที่เป็นโอกาสที่จะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ เพราะว่าการชักเนี่ยอาจจะนำไปสู่เรื่องการสำลักอาหาร
ครับ
การสำลักอาหารจะเข้าไปที่หลอดลม แล้วก็ไปปิดกั้นทางเดินหายใจและเสียชีวิตได้
ครับ
หรือแม้กระทั่งเกิดอาการที่เขาเรียกว่าอาการเพ้อสับสนจากการถอนสุรา
ครับ
อันเนี้ย ก็มีผลนะครับที่จะทำให้เกิดอาการหัวใจวายหรือหรืออาจจะเกิดโรคหลอดเลือดสมองตามมาจนเป็นสาเหตุเสียชีวิตได้
ครับ
ค่ะ
ผมเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ อันนี้ต้องเรียนถึงท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับ ที่มีลักษณะของการดื่มสุราเรื้อรัง ในโรงพยาบาลเนี่ย นะครับ เราจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือเวลาคนไข้มารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ครับ
แล้วจะต้องนอนโรงพยาบาล ต้องซักประวัติเกี่ยวกับเรื่องการดื่มสุรา
อืม
คราวนี้โดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้เนี่ยบางทีไม่เข้าใจนะครับ ก็มักจะปกปิดเรื่องข้อมูลเรื่องการดื่มสุรา
ครับ
มีคนไข้รายหนึ่งนะครับ เข้ามาที่โรงพยาบาล แล้วเป็นลักษณะของการบาดเจ็บอุบัติเหตุทั่วไปเนี่ยนะฮะแต่ต้องนอนโรงพยาบาล คนไข้ปกปิดว่าไม่ได้ดื่มสุรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าดื่มสุราทุกวัน
ครับ
คนไข้นอนโรงพยาบาลไปอยู่วันกว่าครับ เกิดอาการเพ้อนะฮะเพ้อสับสนจากการถอนสุราเนี่ยครับเพราะไม่ได้ดื่มสุราอยู่โรงพยาบาล
อืม
องค์เข้า เข้าใจว่าตัวเองเป็นองค์นั้นองค์นี้นะพยายามจะปีนหน้าต่างแล้วจะกระโดดตึกนะฮะ
ครับ
ค่ะ
โชคดีที่พยาบาลนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือไว้ทันแล้วก็ทำการรักษา
ครับ
เคสนี้ถึงได้มีโอกาสกลับบ้านได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับที่ดื่มสุราทุกวันแล้วตั้งใจ จะเลิกดื่มสุรา ขอให้ไปพบแพทย์แล้วได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องอย่าหยุดทันทีนะครับถ้าหยุดทันทีมีโอกาสนะครับถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ
ค่ะ
ครับหมอหมูครับร่างกายถูกวางเงื่อนไขด้วยแอลกอฮอล์มาตลอดต่อเนื่องแบบนี้วิธีจะหยุดเนี่ยหยุดทันทีก็หยุดไม่ได้ก็คือต้องหยุดทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็รับคำปรึกษาจากแพทย์ในการที่จะเลิกสุราอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับจริงแล้วเนี่ยมาพบแพทย์เนี่ยแพทย์ก็จะมีวิธีการหลายวิธีนะครับในการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการเลิกสุราแบบที่ทำให้ปลอดภัยแล้วก็กลับมามีร่างกายที่แข็งแรงก็ใช้ชีวิตได้ปกติด้วยครับ
ค่ะ
ครับ ครับบางทีคนที่ดื่มสุราเป็นประจำเนี่ยไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยติดสุราแล้วอาการของการติดสุราถูกวางเงื่อนไขด้วยแอลกอฮอล์เป็นประจำทุกวันมีอาการยังไงครับถ้าเราไม่ดื่มอะครับ
คือโดยปกติเนี่ยอาการของคนที่เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังนะครับนั่นก็คือ แน่นอนคือไม่ดื่มเนี่ยเขาจะรู้สึกนะครับหงุดหงิดกระสับกระส่ายบางคนทำอะไรไม่ได้ไปเลยนะครับมือก็จะสั่น อย่างกรณีของคนที่ทำงานนะครับถ้าเป็นช่างที่จะต้องซ่อมที่จะต้องจับของต้องอะไรต่างๆเนี่ยคนกลุ่มนี้มีความเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเออถ้าไม่ดื่มสุราก็ทำงานไม่ได้เพราะว่ามือเขาจะสั่น นะครับเพราะฉะนั้นการดื่มสุราเป็นการช่วยเขาทำงานได้แล้วมือหายสั่นแต่จริงๆนั่นคืออาการของการติดพิษสุรานะครับเรื้อรังละนะครับซึ่งเป็นอาการที่ไม่ใช่เอาสุราเข้าไปช่วยแก้ไขแต่เขาจะต้องไปพบแพทย์แล้วก็ทำการเลิกนะครับแล้วเขาจะใช้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะโดยที่ไม่ต้องดื่มสุราแล้วก็สามารถทำงานได้
ครับ
ค่ะ
ครับหมอครับเรื่องของการดื่มสุราพิษสุราเรื้อรังอะไรก็ตามเนี่ยการหักดิบกับยาเสพติดเหมือนกันไหมครับอาการเหมือนกันไหมครับ
จริงๆก็ต้องเรียนว่ามันเป็นลักษณะพฤติการของร่างกายเนี่ยที่คล้ายกันแต่ว่าเวลาที่มันแสดงออกทางอาการเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับอย่างกรณีของคนที่แบบลักษณะถ้าเราจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆก็คือคนที่ติดเฮโรอีนนะครับเราต้องไปเลิกเฮโรอีนก็จะมีลักษณะของอาการคนที่แบบหนาวสั่นไปถึงกระดูกนะครับแล้วก็มีอาการแบบ รุนแรงขนาดที่จะแบบอ่อนเพลียทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งถามว่ามันมีลักษณะที่เหมือนกันหรือไม่มันก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันชัดเจนแต่ทั้งหมดเนี่ยคำว่าติดเนี่ยนะครับนั่นก็คือขาดไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสารเสพติดนะครับรวมถึงแอลกอฮอล์ซึ่งก็เป็นมีโอกาสทำให้ติดอยู่แล้วเนี่ยนะครับพวกนี้เมื่อขาดแล้วมันจะมีอาการออกทางร่างกาย
ค่ะ
ครับ
เนี่ยพวกนี้คือสารเสพติดทั้งหมดครับ
ค่ะ
ครับ
เรียนถามหมอหมูนะคะ ในกรณีที่บางคนหักดิบแล้วก็เกิดอาการลงแดงไปแล้ว อาการเริ่มต้นจะเซฟชีวิตตัวเองหรือว่าคนรอบข้างจะช่วยเหลือเบื้องต้นยังไงได้บ้างคะ
อย่างที่เรียนครับคือช่วงแรกเลยเนี่ยเขาจะมีอาการตัวสั่นนะครับหงุดหงิดคลื่นไส้อาเจียนมีอาการอ่อนเพลียครั่นเนื้อครั่นตัวปวดศีรษะนะครับ
ค่ะ
ถ้าเริ่มมีเนี่ยให้รีบพาไปโรงพยาบาล
อืมค่ะ
อันนี้เรียนตามตรงครับว่ายังไงก็มีโอกาสรอด
อืมค่ะ
นะฮะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้รุนแรงมาก
ค่ะ
แต่ในกรณีที่จะเสียชีวิตเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะของอาการช็อกที่มีอาการชัก
ค่ะ
ซึ่งกรณีแบบนี้ตามข้อมูลนะครับในทางการแพทย์พบว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับอาการชักเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่หยุดแอลกอฮอล์ไปแล้ว มากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงวันสองวันเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้แต่ถ้าเกิดเขาหยุดมาไม่นานนะครับแล้วก็เริ่มมีอาการเนี่ยรีบพาโรงพยาบาลก่อนครับ
ครับ
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยปลอดภัยครับเพราะฉะนั้นให้สังเกตครับคนในครอบครัวถ้าเกิดดื่มสุราทุกวัน นะครับแล้วก็มีอาการ นะครับรีบพาโรงพยาบาลอย่าไปเริ่มต้นด้วยคำว่าพอเห็นเขามีอาการแล้วรีบเอาเหล้าให้เขาหรือเอาสุราให้เขาดื่มเพื่อให้
อืม ค่ะ
ครับ
หายอาการนะครับเพราะว่าพอเริ่มมีอาการแล้วเนี่ยการดื่มสุราแน่นอนอาจจะทำให้หายอาการแต่ร่างกายยิ่งทรุดโทรมลงอีกครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีความเสี่ยงเช่นกันเพราะฉะนั้นไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ทำการรักษาดีที่สุดครับ
ครับ ครับ หมอครับ ขอบพระคุณครับที่มาให้ความรู้ครับ
ครับ ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทางรายการด้วยครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ